โอเคครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ ยังมีคนไม่กดติดตามให้ผมตั้ง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แน่ก็ขอให้ทุกคนกดติดตามให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองใน map Blox Fruits 24 ชั่วโมงนะครับ ใครพร้อมแล้วก็เชิญมารับชมรับฟังคลิปได้เลยนะครับ เออก่อนอื่นอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ โอเคไปเลย ตอนนี้ผมก็เดินมาถึงเกาะทะเลทรายแล้วนะครับ ทุกคน ก่อนอื่นผมก็จะกลับมาที่เกาะน้ำแข็งนะครับ เพื่อจะมาซื้อ sky jump แล้วก็ ฮาคินะครับ แต่ตอนนี้ผมก็มาดูราคานะ ฮาคิก็ สองหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็อันนี้เฟดแบบกด R แล้วก็ dash ไปด้านหน้านะ ก็ราคา หนึ่งแสน นะครับ ตอนนี้ผมก็ซื้อ sky jump มาแล้วนะ ก็มันจะเป็นแบบยังไงอะกระโดดขึ้นได้แบบนี้ สิบสอง รอบมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเอ่มฮาคิก่อนนะครับ พอกดแล้วก็เหมือนจะมีสีดำๆที่มือนะครับ นี่พอถือกับดาบแล้วโคตรเท่นะครับ แล้วผมก็ซื้อเสร็จผมก็กลับมาฟาร์มนะครับ แต่ตอนนี้ผมมีผลไฟแล้วนะครับ ทุกคน ฟาร์มโคตรง่ายแล้วก็มีฮาคิด้วย ดูแล้วมีกับดาบด้วยนะครับ ทุกคน โคตรเท่เลยนะ ตอนนี้ผมก็ฟาร์มโคตรง่ายเลยนะครับ ทุกคน เพราะว่ามันตีผมไม่เข้านะ และตอนที่ผมฟาร์มเสร็จผมก็มาเก็บกล่องนะครับ แต่เหมือนว่ามันจะมีหลุมอะไรอยู่ด้านในนะ ผมก็อยากเข้าไปดูนะครับ ว่ามันมีอะไร ผมก็เดินเข้าไปใกล้ๆนะ ผมก็เดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงทางตันนะ แต่ว่ามันมีรูอยู่ด้านบน ผมก็เลยกระโดดขึ้นมาดูนะครับ ก็มีผู้หญิงขายของอยู่คนหนึ่งนะ ผมก็เลยกดพูดไปแต่เขาบอกว่าผมยังกระจอกเกินนะครับ ผมก็เลยกลับมาฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ ทุกคน ตอนนี้ผมก็ลากมอนให้มันรวมกันนะครับ เพราะว่าผมใช้ผลโลเกียแล้วมันตีผมไม่เข้านะ ก็จะได้ฟาร์มสบายหน่อยละกันนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ผมเปิดฮาคิก็แรงขึ้นนะ ใช้ skill ผลปีศาจช่วยฟาร์มนะครับ หลังจากที่ผมฟาร์มมาเรื่อยๆนะ ตอนนี้ผมก็เลเวลเจ็ดจะไปเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับ ทุกคน ตีแค่สองตัวนี้ผมก็จะได้ไปฟาร์มอีกฝั่งของเกาะทะเลทรายนะครับ นี่ไง ผมเลเวลเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับ ก็มารับ quest อันที่สองได้เลยนะครับ ก็จุดฟาร์มอยู่ด้านขวามือนะ หันเมาส์ไปตรงนั้นแล้วก็บินไปเลยครับทุกคน โอเคครับ ตอนนี้ผมบินมาถึงแล้วนะ ก็มันก็ตีผมไม่เข้าเหมือนเดิมครับ เวลเจ็ดสิบห้า ก็ไปลากมาสี่ตัวนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังทำการลากมอนมาตีด้วยกันนะครับ มันจะได้ฟาร์มเร็วๆนะ นี่เห็นปะมันจะตีแบบโดนทุกตัวเลยนะครับทุกคน เพราะมันอยู่ใกล้กันนะ หลังจากที่ผมตีไปเรื่อยๆนะ ผมก็ใช้ skill ผลปีศาจช่วยฟาร์มนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้แรงเท่าดาบนะ มันไม่ได้แรงเท่าดาบนะครับทุกคน แต่ว่ามันฟาร์มสบายมากเลยครับ <laughs> ดูดิ การที่ใช้ผลโลเกียฟาร์มนี่แม่งฟาร์มโคตรสบายเลย สำหรับใครที่อยากเล่นกับผมก็ add เพื่อนมาได้นะครับ ชื่อตามช่องเลยนะ ตอนนี้ผมก็ฟาร์มจนเวลเก้าสิบนะครับ ผมก็จะเดินทางมาที่เกาะน้ำแข็งนะ แต่ระหว่างการเดินทางผมก็เจอเพื่อนนะครับ ผมก็เลยขึ้นเรือมากับเขานะ เขาก็พาผมมาส่งที่ตรงนี้นะ และตอนนี้ผมก็มาเจอสามดาบแล้วครับทุกคน ผมรอหามาตั้งนานก็อยู่ตรงนี้นี่เอง โอเค ได้มาแล้วนะครับ โคตรเท่เลยดูดู นี่หลังจากที่ผมได้สามดาบมาผมก็ไม่รอช้านะครับ รีบฟาร์มเลยนะ ดูดู mastery ขึ้นรัวๆครับ นี่นี่มีมีใบข้าวหัวใครแปะอยู่อะหน้าเหมือนผมเลย โอเคครับตอนนี้ก็ใช้สามดาบฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็คนที่มานะเมื่อกี้ก็มาช่วยผมฟาร์มนิดหน่อยนะครับ เขาก็ตามผมมานะ ไปเจอกันข้างทางนะครับก็ขึ้นเรือมาด้วยกันนะ ตอนนี้ผมก็กลับมาที่จุดเดิมนะครับเพื่อจะมาซื้อที่ Flat Step นะครับ เวลาใช้ก็กด R นะเอาเมาส์คลิกไปตรงนั้นแล้วก็กด R ปุ๊บมันเหมือนจะเป็นการ ล่องหนหายตัวไปนะครับก็ตอนนี้ผมก็กลับมาสุ่มผลอีกนะครับมาดูกันว่าผมจะเกลือหรือเปล่าไป นี่ผล smoke ก็ยังดีนะครับเป็นสายโลเกียเดี๋ยวผมจะไปให้ผู้เล่นใหม่ในกันนะครับโอเคครับคนนี้ก็ มีผลน้ำแข็งนะครับก็ไม่จำเป็นก็ได้นะผลน้ำแข็งดีกว่าผล smoke นะครับ ก็เป็นสายโลเกียเหมือนกันแล้วก็ มีดาบไว้ตีด้วยนะครับสำหรับใครที่เล่นสายผลก็ใช้ดาบฟาร์มช่วยฟาร์มได้นะดาบของผลโอเคตอนนี้ก็เจอผู้เล่นใหม่สองคนนะครับ ผมก็ไม่รู้จะให้ใครดีนะ คิดยากเหมือนกันนะครับทุกคนผมก็เลยเดินเอาทิ้งตรงนี้เลยใครได้ก่อนก็เอาไปเลยครับแล้วคนนี้เขาสนใจนะเขาก็ได้ไปนะครับ หลังจากที่ผมเอาผลปีศาจไปให้ผู้เล่นใหม่ผมก็กลับมาฟาร์มนะตอนนี้ผมก็ฟาร์มมาถึงด้านบนแล้วนะครับ ฟาร์มพวก snowman นะทุกคนมันก็ยังตีผมไม่เข้าเหมือนเดิมนะฟาร์มโคตรง่ายเลยนะครับ นี่ตายหมด <laughs> ตอนนี้ผมฟาร์มเสร็จแล้วผมก็มาที่เกาะตรงกลางนะครับ อี พี ที่แล้วผมมาดูราคาใช่ไหมล่ะมันสามร้อยตอนนี้มันตอนนี้เงินเอ้ยตอนตอนนั้นมันห้าร้อยแต่เงินตอนนี้เงินผมถึงแล้วผมก็เลยจะมาซื้อนะครับ หลังจากที่ผมซื้อเสร็จผมก็มา fight กับบอสเลยนะครับทุกคน มันบวก stack เยอะมากเลยนะครับตอนแรกผมมีอยู่เท่าไหร่อ่ะสามร้อยห้าสิบห้านะเลือดกับ Energy มันบวกมาสี่ร้อยเลยอ่ะผมก็ว่าคุ้มนะ สำหรับใครที่เล่นใหม่ก็เก็บ candy ไปซื้อได้นะครับทุกคน แล้วตอนนี้ผมก็มาตีลูกกระจอกมันนะครับ ผมฆ่าบอสตายแล้วนะ ฟาร์มง่ายมากนะครับทุกคน ใครที่อยากเรียนก็เออนั่นแหละ add เพื่อนมานะ <laughs> โอเค ผมก็กลับมาตีมันอีกรอบนึงครับมันเกิดมาผมก็ตีไปเรื่อยๆนะ ชิลครับทุกคนฟาร์มแบบชิลๆใช้ step นะครับ แบบตีแล้วก็ dash ออกตีแล้ว dash ออกนะ นี่ ตอนนี้ผมก็เวลร้อยยี่สิบนะครับในป้ายมันบอกว่าให้ไปเกาะมาริฟอร์ดนะครับผมก็จะทำการบินไปเลยนะครับไม่ต้องซื้อเรือแต่ระหว่างทางที่ผมบินไปนะผมก็จะมาสุ่มเผ่าหน่อยละกันเพราะว่าผมมี candy อยู่ หนึ่งร้อยสิบสามนะครับแต่สุ่มเผ่าเนี่ยอันไหนอ๋ออันที่สามนี่เองโอเคครับตอนนี้ผมก็สุ่มมาแล้วครับโอ้โหได้เกาะได้เผ่าสกายแล้วทำไมผมกลับมาที่เดิมเนี่ยโอ้โหลืม set spawn โอเคครับตอนนี้ผมก็บินมาที่เกาะมารินฟอร์ดแล้วนะครับก็ไม่รอช้ารับ quest ไปเลยแต่ว่าเมื่อกี้แม่ง ไม่ได้ set spawn แม่งปรากฏสุ่มเผ่ากลับไปตรงนู้นเลยครับโอเคครับหลังจากที่ผมฟาร์มเสร็จผมก็มาเก็บกล่องด้านบนนะแต่ดูเหมือนว่าด้านบนมันจะมีอะไรนะผมก็เลยขึ้นไปดูนะ ดูดูมันมีหลุมๆอ่ะผมก็เลยจะขึ้นไปดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการขึ้นมาด้านบนแล้วนะผมก็ลงมาดู ก็มีคน มีชายใส่ชุดสีน้ำตาลนะครับ ขายอะไรสักอย่างนี่แหละผมก็ลองลองซื้อมาดูนะ อ้าวผ้าคลุมโอ้มาหลอกขายกันนี่หว่าโอ้ ผ้าคลุมอันนี้กากแบบผมดูว่ามันมันบวก stack น้อยกว่าหมวกซันคอที่ผมซื้อมานะผมก็เลยจะบินกลับไปเอา หมวกนะครับ ตอนนี้ผมก็มาเจอกล่องแล้วนะ อยู่ที่เกาะอะไรนะ เอ่อเกาะท่าเรือครับตอนเริ่มต้นอ่ะผมก็มาเอาผมก็กลับไปฟาร์มอย่างสบายใจเพราะว่าผมมีหมวกคู่ใจนะครับหมวกนี้มันบวก stack มากเลยนะครับทุกคนบวกมาสี่ร้อยเลยนะทุกอันเลย ดูดู นี่ แล้วผมว่าก็จะกลับไป ฆ่ามันนะที่มันหลอกขายของผมนะ ตอนนี้ผมจะทำการลงไปฆ่ามันนะครับทุกคน นี่ นี่นี่ฟันซ้ำด้วยครับตอนนี้ผมก็มีคนมาฟาร์มบอสนะครับผมก็เลยมาแจมด้วยนะครับทุกคนเผื่อผมจะได้ผ้าคลุมมานะแต่ผมไม่อยากจะใช้หรอกผมจะเก็บเอาไว้เฉยๆโอเคไม่ drop ผมก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมนะครับฟาร์มให้เวลถึงแล้วก็บอสเกิดผมก็จะกลับไปตีนะครับ โอเคครับตอนนี้บอสเกิดแล้วผมก็กลับมาตีนะหวังว่าผมจะได้ผ้าคลุมดีๆสักอันนะครับ จะได้เอาไปสะสมไว้ไงเอาไว้ในกล่องอะไรพวกนี้ แต่ผมก็จะใช้หมวกซานต้าเนี่ยครับมันบวก stack เยอะดีนะ มันบวกมาอย่างละสี่ร้อยเลยทุกคน เออไม่ใช่ stack ดีมันบวกเลือดกับ energy นะครับ ก็สำหรับใครที่เล่นสายดาบก็ใช้ step นี้ได้นะฟันแล้วก็ dash ออกมานะครับ แต่ว่ามันก็หลบ skill ดีๆนะครับมันแรงอยู่นะ มันก็ใช้ดาบเหมือนของเราเลยนะทุกคน เหมือนมาสู้กับตัวเองนะแต่ว่าโทษทีพอดีผมโหดกว่าครับ <laughs> โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็จะให้ทุกคนนับนะครับว่าผมฟาร์มไปกี่ตัว และมาลุ้นกันว่าผมจะได้ผ้าคลุมหรือเปล่า ถ้าใครนับได้ก็ฝากคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วคลิปไปเลยนะ ผมจะฟาร์มตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับถ้าไม่ได้ก็นี่ไม่ได้ด้วยโอเคครับผมก็จะกลับไปที่เกาะ ถัดไปแล้วนะครับผมจะไป สุ่มผลวิสานะครับ แต่ว่าโอ้โหก่อนที่ผมจะมาสุ่มก็โดนใครก็ไม่รู้นะเปิด skill ใส่ผมกระเด็นไปไกลเลยนะคนนี้หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวผมหาตัวก่อนนะครับโอเคครับเจอแล้วเขาเข้าไปแอบในพุ่มไม้นะครับทุกคนผมก็เห็นนะครับผมก็เลยมาฟันนี่ตายเป็นไงโคตรห้าวครับ คนเดิมหรือเปล่าเนี่ย คนที่ยิงผมไหมก็ไม่รู้นะผมแต่เขาก็มาขอผลนะผมก็ทำทำการจะสุ่มอยู่แล้วนะผมก็สุ่มมาเพื่อจะไปแจกเขาแล้วกันโอเคได้ผลบักกี้ไหมนะผลผลอะไรวะผลคอปเหรอ ครับผมก็แจกไปเลยนะ หลังจากที่ผมแจกเสร็จแล้วผมก็จำขึ้นได้ว่าผม เคยเข้ามาดูด้านในนี้มันมีคนขายของสักอย่างนะครับน่าจะเป็นหมวกนักดาบนะผมก็จะทำการซื้อนะครับตอนนี้ผม stack ดาบก็เกินสามร้อยแล้วนะครับน่าจะซื้อได้นี่ไง ผมก็เลยซื้อมาครับทำการซื้อมา ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับแต่ว่า stack มันก็ น่าจะบวกแต่ความความแรงดาบมั้งครับ ผมว่าใช้หมวกซันตาคลอสด้วยครับตอนนี้ผมก็เอาหมวกมาแล้วนะผมก็จะมาดูว่า วันนี้มีผลอะไรมาขายหรือเปล่า แต่ก็ไม่มีนะครับถึงมีผมก็ไม่มีเงินซื้อหรอกครับมาดูเฉยๆโอเคตอนนี้ผมก็จะไปที่เกาะสกายเปียนะครับตอนนี้ผมก็ถึงเกาะแล้วนะทำการ set spawn โอเคครับสำหรับ อี พี นี้ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้ถึง สามสิบไลค์นะครับ อี พี ต่อไปก็จะมาเร็วขึ้นนะถ้าถึงโอเคครับ